สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สนูลองซาน ตอนนี้พวกเราเข้าไปเข้ามาที่บ้านล้องแจ้งเป็นที่เยี่ยมห้อยอะเนาะเส้นทางนี้ก็คือเส้นทางจะเข้าเมืองเข้าไปในตัวเมืองเมืองล้องแจ้งละโอ้ยบอกเลยก่อนสิมาฮอด ใช้เวลาคนอื่นเขาจะขี่รถจักรแค่ประมาณชั่วโมงไป
สามชั่วโมงเบา
เฮาสองคนสามชั่วโมงเบาๆ นี่ ฮอดแล้วล้องแจ้งระยะทางห้าสิบเอ็ดจากบ้านน้ำยอนมาล้องแจ้งระยะทางระยะทางประมาณห้าสิบเอ็ดกิโล ขี่สามชั่วโมงทุกคนคิดเบิ้งว่าทางมันยากทำได นี่เฮามาฮอดเขตบ้านล้องแจ้งแล้วเนาะตามที่ทุกคนเห็นเลยภาพทางหน้ากะสิเป็น ผาหิน เส้นทางเส้นนี้ก็คือจะสามารถไปออกเมืองผาไซแขวงเสียงขวางแล้วก็ไปออกโพนสวรรค์แขวงเสียงขวางไดเดอร์ทุกคนเด้อเส้นนี้นะ อันนี้นี่น้ำเสียมห้าสิบเจ็ดกิโลน้ำเสียมนี่ไม่อย่างอู้กับบูฮูเว้ยน้ำเสียมน้ำเสียมน้ำเสียม นี่ขออภัยในเสียงแหบเสียงแห้งนะเพราะว่าเป็นหวัดแห้ง ไปตากฝนอยู่ไซสมบูรณ์มาเป็นหวัดเลย นี่มาฮอดนี่ปุ๊บอากาศกะสิแบบว่า เย็นเลยเนาะ
ๆโคตรเย็น
เออ
พอดีอยู่เลย
พอดีอยู่เลย เย็นเจี๊ยบ หลายคนก็สิเข้าใจผิดว่าลากล้องซานมากับล้องแจ้งใกล้ๆกันบอล้องซานกับล้องแจ้งนี่คนละคนละทีบกันเลยเด้อทุกคนเด้อ
คนละแจโลกเลยก็ว่า
คนละแจกันเลยเด้อ ล้องซานนี่จะอยู่ติดกับแขวงบริคำไซส่วนล้องแจ้งจะอยู่ติดกับแขวงเสียงขวางแต่ว่าอยู่แขวงแต่ว่าที่ตั้งก็คืออยู่อ่าแขวงไซสมบูรณ์เนาะ เออ อันนี้ น่าจะเป็นคลังงัวเขตอยู่ล้องแจ้งนี่เขาเจ้าจะปลูกมาก เกียงเด้อทุกคนเด้อหรือปลูกส้มเนาะเพราะดินแถวนี้มันจะเป็นดินหน้าผาจะเหมาะแก่การปลูกส้มที่สุดเลยนี่ เข้ามาล้องแจ้งแล้วเย็นเลยเนาะ
ก็แบบ เย็นเลย
เย็นเลย
เราจะมาเข้ามาโคตรร้อน
บ้านพัก ล้องแจ้งวิวต้องลงอยู่ทางไหนนี่ อย่าบอกว่าอยู่ในป่านี่
ตายไว้จะเห็นแหม
เออติดป้ายจะไม่เห็นโรงแรมเว้ย เออ
นะ
เดินไป
เพิ่มว่า
แต่ว่าหน้าบ้านงามแหงเนาะ
เออ
กว้างดีเนาะ
กวางอีก
เออ เมืองผาไซ หกสิบเจ็ดกิโล นี่ทุกคนมาเขตนี้นี่ค่ายทหารหลายหน่อยนึงเด้อทุกคนเด้อ นี่อันนี้ก็คืออันนี้เป็นปกส เมืองล้องแจ้งอันนี้นะ อันนี้ก็คือจะเป็นใกล้สิฮอด เข้าสิฮอดตัวเมืองล้องแจ้งละถึงแล้วนี่เข้ามาแล้วจับจับจับเข้ามาแล้วเนาะนี่ก็คือเข้ามาในตัวเมืองแล้วเจอเลยโอ้เขาจะกำลังไถนาเสียนาอากาศดีเนาะโคตรมีอากาศดีดีทุกคนยังบ่หิวข้าวติ
ยังยังอิ่มน้ำปั่นเมื่อกี้อยู่
อีน้ำปั่นอยู่เข้ามาก็จะมีห้านน้ำปั่นเดี๋ยวเนาะร้านอาหารนางน้อยแถวนี้ก็อันนี้จะเป็นร้านขายโทรศัพท์เมื่อแรงมากินปิ้งเป็ดบ่
โอ้โห
อันนี้เราก็มาฮอดเขาจึงได้ว่าเข้าไปนี่ก็คือจะเป็นอ่าจะเป็นสนามเส้นสนามบินเก่าตัวนี้บอกเดี๋ยวพาเบิ่งเด้อครับโอ้มีตู้น้ำอีกโอ้ได้สนามบินเก่าอันนี้เป็นบ้านพักบอกทำมาพักนี่บอก
เป๊ะ เหมือนพักนักตะวันพักนี่ก็ได้ไหมใส่กัน
อันนั้นก็จะเป็นวัดเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปถ่ายวิดีโออันนั้นก่อนนี่เข้ามาห้องนี่ก็คือจะเป็นสนามบินเก่าแล้วเดี๋ยวเอียงหัวก่อนจื้อจะอยู่นี่คือเป็นสนามบินเก่าเนาะอันนั้นก็จะเป็นวัดวัดที่แต่ก็แต่สมัยท่านในพลวังป่ายังอยู่คุณน้องนี่โอ้ด้วย แต่ว่าสนามบินเก่านี่ก็คือ เดี๋ยวนี้ก็คือเป็นทางรถเที่ยวแล้วเนาะ อันนี้แม่นสนามบินเก่าเด้อทุกคนนี่ยาวไปฮอดพุ่นเนาะยาวมาฮอดพี่เลยพุ่นนี่ อันนี้เป็นสนามบินเก่าอยู่ในตัวเมืองเมืองล้องแจ้งอันนั้นก็จะเป็นตลาดเนาะตลาดกับตลาดน้อยๆล้องแจ้งนี่
น้อยแน่
น้อยได้นี่แต่ก้อนนี้ตอนนี้เป็นเป็นสนามบินที่เขาเจ้าเอายนต์เอาเฮลิคอปเตอร์ลงเอายนต์ขึ้นยงลงในช่วงสมัยสงครามเนาะแต่ว่ามาปัจจุบันนี้ก็คือเป็นเส้นทางเที่ยว <laughs> เป็นเส้นทางเที่ยวเลยนี่ล้องแจ้งวิวนะนี่ไปนะเข้าไปทางเดิมฮุทางนี้มั้งเนาะนี่อันนี้ก็คือเป็นเขตอ่าสนามบินเก่าเนาะนี่แต่ตอนนี้เป็นเป็นบ้านขี่รถจักรเที่ยวของพวกเรา <laughs> แต่ก่อนนี้เมืองล่องแจ้งกะยังขึ้นกับเขตพิเศษไซสมบูรณ์เนาะแต่ก่อนไซสมบูรณ์ยังบ่ทันตั้งเป็นแขวงกะยังเป็นเขตปกครองพิเศษกะยังยังอยู่ในเขตนี้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฮั่นเพิ่นเปลี่ยนไซสมบูรณ์เป็นแขวงไซสมบูรณ์แขวงที่สิบแปดแล้วกะล่องแจ้งก็ขึ้นกับแขวงไซสมบูรณ์เนาะจะเป็นจะเป็นเขตจะเป็นอ่าเมืองที่แบบว่ามีมีหมู่บ้านประมาณสิบหมู่บ้านนี่แหละถ้าน้องอูจื้อบ่ผิดประมาณนี้เนาะโอ้ยาวไปเขาพูดเลยเด้ส่วนเฮือนนายพลวังเปล่าก็อยู่หั่นเนาะเดี๋ยวจะค่อยเขาค่อยสิพาทุกคนไปเบิ่งเอามาเบิ่งแถวนี้ก่อนโอ้สนามบินไกลเนาะรจนาเนาะ
ไก่โอ้
เส้นทางนะนี่แต่พี่พูดทุกคนขี่รถมาบางคนไกลๆ
เขาขี่มาแต่พูด
นี่โอ้
อุ้ยควรอยู่สุดแหง
นี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็นสนามบินล่องแจงเนาะตั้งแต่น้องอูก็มาแต่ดนแล้วบ่ได้มาจ้าแต่ได้มาเลยประมาณปีปลายเกือบสองปีแล้วจะค่อยที่ได้มีโอกาสกลับมานี่เนาะซึ่งสนามบินล่องแจ้งนี่ก็มีความยาวอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรเนาะความกว้างอยู่ที่สามสิบเมตรเนาะสร้างขึ้นในปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสองหรือปีสองศูนย์ สองห้าศูนย์ห้าเนาะสองห้าศูนย์ห้าซึ่งนำการก่อสร้างโดยอ่านายสร้างนักวิศวกรรมจากฟิลิปปินส์เนาะทุกคนเนาะกะอันนี้เนาะประมาณนี้อยู่ล่องแจ้งกะประมาณนี้ทุกคนสังเกตเงียบแฮงเงียบบ่
บางทีมันอาจบ่เงียบ แต่เราอาจจะอยู่บ่อนที่เงียบก็ได้เดะ
เอ้ยว่าเงียบแต่ว่าเราหาบ่อนนั่งก่อนทุกคนแล้วจะค่อยสิพาทุกคนขี่รถเลาะลิ้นอีกบาทนึงเนาะแต่ตอนนี้หันไปหามองนั่งกินข้าวก่อนเพราะว่าหิวข้าวแห้งตอนนี้อยู่ล้องแจ้งนี่ก็จะมีหมู่บ้านประมาณสิบหมู่บ้านนี่แหละแต่ว่าอะแล้วก็ซิมส่วนหลายจะเป็นคนชนเผ่าเนาะชนเผ่ามงชนเผ่ากึมมุแล้วก็ลาวลุ่มเนาะทุกคนเนาะก็เป็นเป็นเมืองน้อยๆเนาะเดี๋ยวเราไปซอบบ่อนเรามานั่งกินนั่งกินตำก่อนเพื่อให้อ่าเขาจะเอิ้นว่า
มีพลัง
มีมีมีพลัง <laughs> คือตอนนี้อูซิบ่มีพลังแล้ว ไม่สบายบ่สบายแท้เลยทุกคนบ่ได้เว้าลิ้นๆเลยเลยเมื่อคืนนี้ตันดักแบบน้ำมูกมันไหลเองแบบห้ามบ่ได้เลยนะต้องเอาทิชชู่มาจ่อไว้นี่ <laughs> อันนี้ก็คือมาล้องแจ้งเนาะเข้ามาอันนี้น่าจะเป็นเขตตลาดเป็นเขตบ้านเขาเจ้าขายเสื้อผ้าขายไม่อยากแล้วก็อันนี้เป็นห้านห้านอ่ะเขาจะปลุกตูบนางนางลิ้นนางกินเนาะเขาก็เลยพากันมานั่งกินเดี๋ยวจะค่อยสิพาทุกคนไปถ่ายบรรยากาศ <sighs> ตอนนี้
เติมพลังก่อน
อ่ะเราจะนาลุยซีเมอร์เงียบเนาะค่อนข้างที่จะเงียบ
โคตรมิดเลย
แมนไผ่ไม่ได้ไปได้มาแถวนี่ก็คืออย่าลืมมาแว่ซิมมึงเนาะตามยังไงโอเควะแซ่บจากที่พวกเรากินข้าวแล้วพักผ่อนเนาะอู้กินยาใส่เม็ดนึงทุกคนเพราะว่าบ่ไหวเพราะว่าบ่ไหวเจ็บหัวแหงกินยาใส่เม็ดนึงปวดวัดเนาะบัดนี้เราก็จะพาทุกคนเมื่อกี้ขี่ย้อนลงไปเนาะจะพาทุกคนขี่ย้อนกลับคืนมาแล้วจะไปออกเส้นนั้นลองเบิ่งเนาะว่าแบบมันสิเป็นแบบใดอันนี้นี่แต่ก่อนก็เป็นเป็นสนามบินเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือเป็นทางเที่ยวเป็นบ่อนให้รถเที่ยวรถจักรรถใหญ่อีหยังเที่ยวเนาะนี่โตที่เป็นอ่าเขาเอิ้นอันเดียววะเป็นเฮือนพักของเจ้าชีวิตที่แบบว่านายพลวังเป่าสร้างไว้ให้ฮันบ่แน่ใจว่าอยู่ใส่อยู่เทิงคุณบ่
ค่ะ
นี่ดูคุณ น่าจะเทิงคุณ
ว้าว
แม่นแม่น ได้เขาจะเฮ็ด แต่ว่าแต่ก่อนมีทหารอยู่แต่เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าสิเข้าไปได้แนวใดละอันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศเมืองล้องแจ้งมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะอันนี้เป็นตัวเมืองละเด้อนี่เด้อตัวเมืองก็ตามที่ทุกคนเห็นเลย อ้อมรอบไปด้วยภูเขา เป็นเมืองน้อยๆเมืองหนึ่ง อันนั้นก็จะเป็นตลาด ตลาดกับบ่มีหยัง อันนี้ก็จะเป็นตลาด ส่วนอันนี้เราก็ขี่ออกมาอู้ยาวเลยเนาะพันเจ็ดร้อยเมตรเนาะ เวลายนลงยนขึ้นเนาะ แต่ก่อน แต่ก่อนนี้คนบ่กล้ามาย้อนมีข่าวลือที่แบบว่าเขาจะมักว่าว่าเออประมาณแล้วแบบ จะมีคน ผู้ก่อการร้ายอย่างสักอย่างอะแต่ก่อนเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือสามารถมาเที่ยวได้สบายเนาะคันถ้าบ่ติว่าหนทางขี้ร้าย <laughs> อ่ะบัดนี้เราสิพาทุกคนมาอีกเส้นทางหนึ่งเนาะ เส้นทางนี้นี่ก็จะไปอ่า เส้นทางเฮือนนายพลวังปาวเนาะ มีห้านอันนั้นหลายอยู่เลยเนาะจะนาเนาะ มีห้านกินดื่มหลายอยู่ดิ
เข้า
นี่ ก็เห็นบ่ งามแฮงเนาะ เบิ่งภูเบิ่งผามีอย่างงามแฮง ส่วนตอนนี้ก็ ขี่รถไป อันนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่ง มาแถวๆนี้อยู่แถวนั้นก็สิมีค่ายทหาร คือบอกคือน้องอูบอกเลยว่าเมืองนี้จะเป็นเมืองที่มีทหารค่อนข้างหลายหน่อยนึงเข้มงวดหน่อยนึง นี่ อันนี้เราก็สิมาอีก ขี่มาอีกเนาะ อืม เป็นเมืองน้อยๆเลยทุกคน มาชิลๆเอาบรรยากาศ อันนั้นน่าจะเป็นจุดชมวิวที่อยู่ทางเทิงตัวนะ บ่ฮู้ว่าจะขึ้นไปได้แนวไหน อันนั้นน่าเขาจะเอิ้นน่าจะสันภูหมอกบ่อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นสันภูหมอก เขตนี้ก็เป็นเขตชุมชนละนี่เขาจะจะขายเครื่อง ขายของอยู่ของกิน ขายเสื้อผ้าเนาะ เด้ อันนี้จะเป็นเพื่อนในพลวังเปล่าเดี๋ยวจะน้อยจะค่อยสิเข้าไป ไปนี้อีกก็น่าจะเป็นอ่า โอมาแถวนี้จะเป็นค่ายทหารละ นี่ โอ้อันนี้สำนักงานปกครองเมือง อ๋อแถวนี้จะเป็นห้องการเนาะ เขตนี้ก็คือจะเป็นห้องการ โอ้ มาพี่ยังมีหมู่บ้านมากันหลาย โอ้ย รจนา
ว่าจะมีแต่ส้มพัน
เออ
ยังมาที่หลาย
คิดว่าสิมีสำคัญมาพี่บอกกันหลายอู้เอ้ยคำกับบุเคยมาจากเทื่อทุกคนน้องอู้กับบุเคยมาจากเทื่อ อันนี้หากมาครั้งแรกอันนี้มาฮอดนี่เพราะว่าตอนนั้นมาฮอดตีดอนทันเนาะคิดว่ามันหมดละโอ้ก็ว่าอยู่ไม่อย่างคือว่าน้อยแท้ตอนนั้นคิดอยู่ โอ้มาพี่มีหมู่บ้านมาก็ได้ เส้นทางตัวนี้จะเป็นออกไปเส้นทางซำทองแล้วทุกคนเนาะ นี่เขาเอื้อนซำทองล้องแจ้งเป็นเส้นทางนี้แหละทุกคน โอ้จังบักหลายๆเนาะ อ๋ออันนี้ไม่คิวรถ คิวรถอยู่พี่ เออ น้ำเสียม น้ำเสียมห้าสิบสามลัก โอ้มาพี่มีเตียเฮือนหลังใหญ่ๆรถเนาะ โอ้ทุกคน มาพี่มีตั้งแต่เฮือนหลังบักใหญ่ๆเนาะ แต่ว่า แบบว่าน่าอยู่นะหมู่บ้านน่ะนี่ โอ้อันนี้กับบ้านล้องแจ้งคือกันเลยทุกคน เนาะ แต่ว่าน่าอยู่เนาะ นี่เฮือนก็ประมาณนี้ทุกคน โอ้มาพี่ยังมีหมู่บ้านคนอีกเฮาคิดว่าบ่มีอะไรนี่ สุดยอด นี่ โอ้มาพี่ยังมีเฮือนหลังใหญ่ ยังมีห้านมีอัน ขอขายของอยู่ของกินนั่นเด้อแต่ส่วนหลายคนอยู่ในเขตนี้ฮั่นตามที่น้องอู้ถามข้อมูลมา ตอนนั้นน้องอู้มาปีไก่เนาะจากแถลงข้อมูลจากแถลงข่าววัฒนธรรมเมืองเขาจะบอกว่าคนอยู่ในเขตนี้ส่วนหลายจะเป็นคนกึมมุเด้อทุกคนมงก็มีอยู่แต่ว่ามีน้อยก้อนกึมมุ แต่ก่อนทุกคนคิดว่ามีอ่าแต่ก่อนแบบ ในพลวังเปาสินะทุกคนก็สิคิดว่าเป็นแบบมีมงหลายแท้จริงเพิ่นบอกว่า มงก็มีอยู่แต่ว่าบ่หลายท่ออ่ากึมมุเด้อเพิ่นบอกนี่ ส่วนหลายคนอยู่พี่ก็ย้ายมาแต่เสียงขวางอ่ะเด้อพุ่นแหละแถวนี้ นี่ โอ้ยาวเนาะรจนาเนาะ โอ้โห เฮาบ่คิดสิเติมน้ำมันเลยบ่ดิ
เอ้ย ได้อยู่
ยังไหวอยู่บ่ดิ เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันละ นี่ นี่คือ เส้นทางเส้นทางนี้ไปก็โอ้น่าจะสุดบ้านละ สุดแล้วบอกว่าหรือว่ายังอุ้ยยังอยู่ทุกคน โอ้ ยาวเนาะ ยา ยาวแหง
ตอนแรกนี้รถสีก็สองพัน
เออ อู้ยาวๆลงมานี่ยังเป็นหมู่บ้านคนยังเป็น อันยังมีหมู่บ้านคนเต็มอยู่เลยแต่ว่าเส้นทางดีเว้ยเส้นนี้ บริส่วนต้อยขี่ออกมาเส้นทางนี้นี่อันนี้มันจะไปออกเมืองผาไซเมืองผาไซก็สิไปลัดออกเสียงขวางอ่ะทุกคน หกสิบสามกิโลเนาะ หกสิบสามกิโลนี่ โอ้โหรจนา เข้ามาทางนี้นี่บ่ต้องยานโอ้ยยังมีบ้านคนบักหลายอยู่นะ อันนี้ยังเป็นบ้านคนอยู่เด้อทุกคนบ้างไหม ตามเส้นทางนี้นะ เนาะ นี่ อันนี้ก็ยังเป็นบ้านคนอยู่ นี่ โอ้คักนะธรรมชาติแถวนี้เนาะ น้ำก็ยังสะอาดสะอ้างอยู่ โอ้ นี่มาฮอดนี่ก็เป็นค่ายทหารอีกละ เป็นไงรจนาเขาขี่รถมา
เมื่อยเติบ
เมื่อกี้ที่เขาขี่รถมาเขาคิดว่ามันแบบแค่สุดแค่ดอนแถวในเมืองอันแท้จริงมันยังมีหมู่บ้านอีกเดียวทุกคนเด้อคือน้องอู้ขี่มาให้ทุกคนเนี่ยเบิ้งกันแหละตอนนี้ก็คือเฮามาสุดหมู่บ้านแต่เฮาบ่แน่ใจว่าขี่ไปเส้นนี้อีกนี่มันจะมีหมู่บ้านบ่แต่ว่าเส้นนี้เป็นเส้นไปซำทองเนาะทุกคนเนาะไปเส้นออกเมืองผ่าเมืองผาไซแล้วก็ออกอ่า ออกอัน โพนสวรรค์แขวงเสียงขวางเนาะก็คือปัจจุบันนี้แต่ก่อนก็คือทุกคนตามที่ทุกคนฮู้เนาะเมืองล้องแจ้งกับเป็นอีกสถานที่หนึ่งเป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เนาะแต่ก่อนก็เป็นสนามรบที่แบบว่ารบกันดุเดือดเลยแหละตามที่ตามที่น้องอูก็ได้อ่านนำประวัติศาสตร์มาแล้วก็ตามที่ได้เรียนมาแล้วก็ตามที่พ่อตู้แม่ตู้เล่าให้ฟังอ่ะเด้อแต่ก่อนมาเนาะณปัจจุบันนี้เมืองล้องแจ้งก็เป็นเมืองหนึ่งที่แบบว่าขึ้นกับแขวงไซสมบูรณ์เนาะก็มีประมาณอยู่สิบหมู่บ้านเนาะอันนี้ข้อมูลที่น้องอูได้มาแม่นได้มาจากอ่าเอื้อยที่อยู่ห้องการแถลงข่าววัฒนธรรมเมืองล้องแจ้งตอนที่น้องอูมาเมื่อปีกายหรือว่าสองปีกายหรือว่าปีสองปีที่แล้วไม่แน่ใจอันนี้และหลังจากนั้นก็อ่าหลังจากที่ประเทศชาติได้รับการปลดปล่อยเนาะเพิ่นก็มาเมื่อปีสอง สองพันสิบสามอ่าแขวงไซสมบูรณ์ได้สร้างตั้งเป็นแต่ก่อนจะเป็นเขตพิเศษแขวงอ่าเขตพิเศษไซสมบูรณ์เนาะแต่ปัจจุบันก็คือเป็นแขวงไซสมบูรณ์แขวงที่สิบแปดของลาวเมืองล้องแจ้งก็ขึ้นกับแขวงไซสมบูรณ์หลายๆคนก็ถามว่าเอออันน้องอู่ล้องซานกับล้องแจ้งห่างกันบ่หรือว่าอยู่ใกล้กันบ่ล้องซานกับล้องแจ้งหั่นน่ะคนละขั้วกันเลยเด้อทุกคนเด้อทุกคนมักจะคิดว่าน้องอู่หันอยู่ล้องแจ้งแท้จริงบ่แม่นเด้อน้องอู่อยู่ล้องซานซึ่งล้องซานหันจะติดกับเขื่อนน้ำงื่มหนึ่งเนาะอันอ่างน้ำงื่มหนึ่งแล้วก็ติดกับแขวงบริคำไซส่วนล้องแจ้งนี่มันจะติดกับทางเมืองผาไซพี่ติดกับทางเสียงขวางอันเด้อพี่แล้วก็ติดกับเขื่อนน้ำงื่มสองพี่นะทุกคนก็ไกลกันเติบเนาะ <laughs> ระยะทางก็ร้อยกว่ากิโลเนาะจากล้องซานมาล้องแจ้งแต่ว่าถ้าขี่รถเกิดน่าจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเนื่องจากเส้นทางมันบ่ค่อยดีปานใดก็เอามาฝากทุกคนเนาะก็หลายๆคนก็มักถามว่าแบบอยากมาล้องแจ้งแต่ย่านนู่นย่านนี้ลองเปิดใจมาเที่ยวล้องแจ้งมาทุกคนเนาะมันบ่ได้เป็นตาย้านแบบที่คิดลองมาเที่ยวเบิ่งมาสัมผัสวิถีชีวิตของคนอยู่แบบนี้อยู่บ่อนนี้เนาะแบบวิถีชีวิต slow life แล้วก็มาเบิ่งอ่าห้องหอยประวัติศาสตร์เนาะอ่ะทุกคนเจอกันคลิปวิดีโอหน้าว่าน้องอูกับรจนาจะพาทุกคนไปใส่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะมื้อนี้เฮาสิได้นอนนี้หรือเฮาสิกลับให้ทันเมื่อเลาะน้ำยอนเพราะว่ามื้ออื่นน้องอูต้องมีเวียกอยู่เวียงจันทน์ต้องกลับเมือให้ทันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อเจอกันวิดีโอหน้าบ๊ายบาย